สวัสดีครับ ผมครูออฟครับ หรือว่าอาจารย์วิชัยบุญครองครับ เป็นที่ปรึกษาด้านการพัฒนาคนและองค์กรครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนองค์กรสู่แนวคิดหรือว่า Work Life Integration ครับ คราวนี้เนี่ยข้อดีในเรื่องของหลักสูตรนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานนะครับ ว่าองค์กรในสมัยใหม่เนี่ยมีวิธีการคิดหรือว่าการปรับเข้าสู่การกระบวนการทำงานในการทำงานในองค์กรกับตัวกับองค์กรอย่างไร ในขณะที่เราทำงานนั้นมันมี process อะไรบ้างที่เป็น process สำคัญเพื่อทำให้กระบวนการทำงานสู่องค์กรสู่แนวคิด ในตัวของเรากับการทำงานนั้นได้ดีขึ้น เราจะไม่ได้เรียนรู้แค่แนวคิดครับ แต่เราจะได้เรียนรู้แนวทางในการทำงานแบบใหม่นะครับกับองค์กรนะครับในฐานะที่เราเป็นพนักงานที่มีประสิทธิภาพคนหนึ่งและองค์กรก็ได้เรียนรู้ในบริบทขององค์กรที่จะดูแลพนักงานในการทำงานในองค์กรยุคใหม่ได้อย่างไร เราจะเข้าใจในกระบวนการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้นครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่การทำงานที่ตอบโจทย์กับการทำงานยุคใหม่ และมีประสิทธิภาพกับตัวเรานั้น เราจะมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจนกับตัวเราได้อย่างไร และเราจะได้รู้ขั้นตอนครับอย่างละเอียดในการทำงานและเราสามารถลงมือปฏิบัติได้เลยหลังจากเราเรียนรู้ผ่านคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายครับ เราจะได้ประสิทธิภาพและยกระดับการทำงานของตัวเองได้อย่างไร้รอยต่อ อย่างไม่มีข้อกังขาในตัวเองและกับองค์กรครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของ Work Life Integration นะครับคำนี้เป็นคำใหม่ในโลกของการทำงานยุคปัจจุบัน หลายๆ คนอาจจะเริ่มคุ้นชินนะครับสำหรับเด็ก New Gen เด็กรุ่นใหม่ แต่ว่าในสำหรับคนทำงานรุ่นเก่าจะไม่ค่อยคุ้นชินกับคำคำนี้ แต่ว่าในเรื่องของพฤติกรรมของการทำงานกับ Work Life Integration นะครับจะเริ่มมีการเข้ามาเปลี่ยนบทบาทรูปแบบของการทำงานในยุคปัจจุบัน เพื่อทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของคนและองค์กรดีขึ้นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่าในระบบโครงสร้างของ Work Life Integration เนี่ยครับมันเป็นรูปแบบไหนแล้วเราจะสามารถเอามาสร้างประสิทธิภาพการทำงานของคนการทำงานในองค์กรกับตัวเรานั้นได้อย่างไร เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าทำไมมันจะต้องเป็น Work Life Integration ทีนี้เรามาดูกันครับว่าทำไมเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเรานะครับ และก็องค์กรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของการทำงานยุคใหม่นะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราทำงานแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้ เราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้เติบโต แต่จริงๆ แล้วเนี่ยในกระบวนการหนึ่งของ Work Life Integration เนี่ยมันจะมีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งครับใน 5 competency ซึ่งในบทต่อๆไปเนี่ยผมจะคุยเรื่องของ 5 competency นี้ แต่ว่าเรามาคุยกันก่อนว่าทำไมเราและองค์กรจะต้องเปลี่ยนแปลง หนึ่งเลยครับ ถ้าใครเคยผ่านการทำงานมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีทฤษฎีหนึ่งครับเราเรียกว่าทฤษฎี bell curve แต่ว่าทฤษฎี bell curve เนี่ยเราจะใช้สำหรับในการประเมินผลพนักงานประเมินผลของคนทำงาน แล้วก็มีผลต่อ salary นะครับหรือว่าโครงสร้างเงินเดือนของคนทำงานในองค์กรนะครับที่เป็น องค์กรโครงสร้างที่เป็นเอกชนโดยส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างขององค์กรที่เป็น government นะครับหรือว่าเป็นงานราชการแล้วเนี่ยในตัวนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันมีขั้นหรือว่ามีระดับการเติบโตอยู่แล้ว แต่ว่าไหนๆแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของ bell curve หรือว่าเกริ่นกันเรื่องนี้แล้วเนี่ยเรามาดูกันครับว่าใน bell curve กับการพัฒนาคนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงคนเนี่ยไปสู่ work life integration เนี่ยมันเป็นอย่างไร bell curve แบ่งคนเป็น 3 แบบครับ แบบแรกเราเรียกว่าแบบซูเปอร์แมนเพื่อให้เราจำกันได้ง่าย ๆ ถ้าดูตามสไลด์แล้วนะครับเราจะเห็น ผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เหมือนมีผ้าคลุมเหาะนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนั้นแหละครับเราเรียกว่าซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นพวกที่ทำงานมีผลประกอบการการทำงานที่ดีและดีเยี่ยมนะครับซึ่งธรรมชาติขององค์กรแล้วเนี่ยเราต้องการคนประเภทซูเปอร์แมนค่อนข้างเยอะครับแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยเรามีซูเปอร์แมนน้อยมากนะครับแต่เราจะมีคนที่เป็นคนธรรมดานะครับถ้าเราดูตามสไลด์ตรงกลาง ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับก็คือคนคนนี้จะเดินแบบ chill มากนะครับในการทำงานในองค์กรเนี่ยครับคนที่เป็นคนธรรมดาในองค์กรเนี่ยจะมีมากถึง 80% คนประเภทนี้คือทำงานได้บน standard ที่องค์กรวางเอาไว้ แต่ได้คุณภาพไหมเรายังตอบไม่ได้ เพราะว่าคนที่ได้คุณภาพจริง ๆ และทำงานเกินความคาดหวังขององค์กรคือประเภทซูเปอร์แมนขณะนี้เนี่ยมัน bell curve บอกว่ามันมีจุดที่พึงระวังอยู่จุดหนึ่งก็คือในพื้นที่สีแดงครับ ในพื้นที่สีแดงเนี่ย bell curve บอกว่าในการทำงานในองค์กรเนี่ยจะมี พนักงานใหม่ที่เข้ามาทำงานนะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับ ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้การเติบโตบนทำงาน บน culture ของวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะเติบโตเป็นพื้นที่สีเหลืองที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดพื้นที่สีแดง คนที่เข้ามาเรียนรู้ในกระบวนการนี้มีวัฒนธรรมองค์กรนะครับ หรือว่ามีระบบพี่เลี้ยง มีระบบ culture ขององค์กรที่มันไม่ดีนะครับ เขาก็จะเติบโตบนพื้นที่สีเหลืองที่มันไม่ดีตามไปด้วย แต่ในทฤษฎีนี้ทำให้เรามองเพิ่มขึ้นว่า แล้วถ้าไม่ใช่พนักงานที่เข้ามาเรียนรู้ในกระบวนการขององค์กร หรือว่าทำงานในองค์กรที่เป็นเด็กใหม่หรือว่าเด็ก new gen แต่ว่าเป็นพนักงานที่ทำงานมานานอยู่มานานแหละครับ คนกลุ่มนี้ก็มีในพื้นที่สีแดงด้วยเหมือนกันนะครับ เราอาจจะเคยได้ยิน ผู้บริหารหลายคนหรือว่าผู้ใหญ่หลายคนคุยในเรื่องของ deadwood นะครับ ก็คือคนที่ทำงานมานานอยู่มานานแต่ไม่สามารถกระตุ้น หรือว่าทำให้เขา proactive ในการทำงานได้ ดังนั้นเนี่ยถามว่าทำไมผมต้องเอาทฤษฎี bell curve มานั่ง ทำความเข้าใจหรือว่าทำให้ทุกคนเข้าใจในช่วงแรกก่อน เพราะว่าเพื่อเห็นภาพของการทำงานในองค์กรก่อนว่า 1 ก่อนที่เราจะไป work life integration เนี่ยครับ เราจะมีวัฒนธรรมหรือว่า culture ของคนที่เข้ามาทำงานในระบบที่ถูกแบ่งแบบง่ายๆ แบบ 3 แบบ คราวนี้เรามาถึงกันว่า แล้วตัวเราในวันนี้เราเป็นซูเปอร์แมน เราเป็นคนธรรมดา หรือเราเป็นพื้นที่สีแดงที่พร้อมจะเติบโตไปในพื้นที่ที่ดี หรือว่าเป็นพื้นที่สีแดงที่เป็นพื้นที่อันตราย ที่เราไม่รู้ว่าเราจะเติบโตไปทางไหนในองค์กร อันนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ระบบวิธีการทำงาน หรือว่าวิธีคิด การทำงานแบบ Work Life Integration คราวนี้ พอเรารู้เรื่องระบบของคนวัฒนธรรมของคนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ปรับรูปแบบกระบวนการทำงานใน Work Life Integration หรือว่ากระบวนการคิดในการบริการในการทำงานใหม่ในองค์กรนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูยักษ์ล้มกัน อะไรคือยักษ์ล้มครับ ที่ผ่านมาในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับ เรามีองค์กรหลาย ๆ องค์กรที่เติบโต เรามีหลาย ๆ องค์กรที่เติบโตขึ้นมาในองค์กรนะครับ แล้ว ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้ และก็มีหลาย ๆ องค์กรที่ไม่สามารถผ่าน crisis หรือว่าผ่านวิกฤตนั้น ๆ ไปได้ อย่าลืมนะครับ โลกของเราไม่ได้หมุนช้า ลง แต่โลกของเราเริ่มหมุนเร็วขึ้น จนบางครั้งคนและองค์กรหมุนตามไม่ทัน ผมยกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับ กับ ยักษ์ล้มของเรามีกี่บริษัท คราวนี้เรามาดูในเรื่องขององค์กรก่อน ในเรื่องของยักษ์ล้มมาดูข้างบนกัน นะครับข้างบนเรารู้จักอยู่แล้วนะครับ เรามี เมื่อก่อนเราเคยใช้นะครับกล้องนะครับที่เป็นกล้องฟิล์มนะครับคำถามที่ผมจะถาม ผู้ที่ฟังหรือว่าผู้ที่เรียนรู้ในคลิปทุกๆท่านนะครับว่า จำได้ไหมครับว่าครั้งสุดท้ายเราใช้กล้องที่ใช้ฟิล์มเมื่อไหร่ หลายๆคนที่อยู่ใน Gen X นะครับหรือว่าอายุ 40 up คงจะเริ่มทบทวนตัวเองตอบตัวเองได้นะครับ เพราะว่าหลายคนผ่าน memory ผ่านความทรงจำช่วงนั้นมานะครับ ผ่านพิธี พระราชทานปริญญาบัตรนะยังใช้กล้องฟิล์มอยู่ผ่านงานแต่งงานนะครับ ผ่านงานรื่นเริงต่างๆ แต่ถ้าเราถามเด็ก New Gen นะครับ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าเด็ก New Gen คือเด็กรุ่นใหม่ เขาอาจจะถามเรากลับงงๆว่าอะไรเหรอ คือเรายังตอบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นจุดข้อมเขียวนะครับของไทม์ไลน์ของเวลา แต่ว่าวันนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพว่า ฟิล์มที่เราใช้ในปัจจุบันมันเริ่มไม่มีแล้ว และแทบไม่มีนะครับ แต่ถามว่ายังหลงเหลือไหมยังหลงเหลืออยู่บ้างครับ กับคนที่ชอบนะครับ ภาพถ่ายหรือว่างานที่เป็นเรื่องของ photographic นะครับ ซึ่งเป็นคนกลุ่มเล็กนะครับ เป็นเฉพาะย่อยที่ยังเล่นกล้องฟิล์มนะครับก็ยังได้ feeling ตรงนั้นอยู่แต่ในมุมกว้างในแง่ของธุรกิจมันเติบโตต่อไปไม่ได้ มาอีกฟากหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือ เมื่อก่อนผมมั่นใจว่าทุกคนเคยใช้ยี่ห้อนี้นะครับ แน่นอน แต่วันนี้ครับหลายๆ ค่ายหรือว่ามือถือของทุกท่านที่อยู่ในมือนะครับ น่าจะ เหลือแค่ไม่ถึง 2-3 โลโก้ใหญ่นะครับของโลกที่เราใช้กันนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ผลไม้ที่เรากินกันนะครับ หรือว่าเป็นโลโก้ทางฝั่ง ภาคเอเชียที่โด่งดังนะครับ จะมีอยู่แค่นี้ครับ แต่โลโก้นี้นะครับในโลโก้ของที่เราขึ้นภาพให้ดู ท่านอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ และถ้าใช้อาจจะเอาไปเลยก็ได้นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมยังใช้รุ่นนี้อยู่แต่ถามว่ามือถือยี่ห้อนี้ยังขายอยู่ไหมยังขายอยู่นะครับ ยังขายอยู่แต่ก็ยังเป็น unique เฉพาะกลุ่มคนเริ่มเล็กลงเรื่อยๆทำให้เห็นภาพว่า ทำไมเวลาเราเปลี่ยนแปลงหรือว่าองค์กรเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันเกิดผลอะไรขึ้นมา แล้วเวลาเราไม่เปลี่ยนแปลง องค์กรไม่เปลี่ยนแปลงมันเกิดผลอะไรขึ้นมา คราวนี้เรามาดูครึ่งล่างครับ ครึ่งล่างของการเปลี่ยนแปลง หลายคนเคยทานอาหารนะครับ และเราก็เริ่มเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงของร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ในโลโก้ของ MK ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ซึ่งเป็นร้านซุกี้วันนี้ยังอยู่ไหม ก็ต้องบอกว่ายังอยู่นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของ MK นั้น มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นภาพในเรื่องของการทำงานในยุคดิจิตอลหรือว่าในเรื่องของ Work Life Integration มากขึ้นนะครับ พนักงานในร้านไม่ได้มีมากขึ้นนะครับ พนักงานในร้านเริ่มลดลงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นภาพก็คือ เราไม่ได้มีพนักงานมาจด Key Order เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อเราเข้าไปในร้านเราจะเริ่มจด Key Order ด้วยตัวของเราเอง จะมีแท็บเล็ตนะครับอยู่ข้างๆโต๊ะอาหาร ซึ่ง แนวคิดนี้ครับ MK เริ่มต้นแรกๆในธุรกิจของร้านอาหาร แล้วก็เริ่มมีร้านอาหารเล็กๆต่างๆ มากมายที่เติบโตหรือว่าเป็นสตาร์ทอัพที่ตามเข้ามาที่เราเรียกว่าองค์กรเริ่มใช้แนวคิดนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเรื่องของการ lean คน lean จำนวนการทำงานนะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานได้ดีขึ้น คราวนี้เรามาดูโลโก้อีกอันหนึงเป็นโลโก้ของยานยนต์นะครับ เป็นเรื่องของ Toyota Toyota ก็เริ่มมีการ lean คนมีการใช้เครื่องมือนะครับ มีการใช้แขนกลเข้ามาในการทำงานมากขึ้น นั่นหมายความว่า องค์กรที่อยู่ได้และเดินต่อไปได้ ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่าองค์กรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันยุคทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ในการทันยุคทันสมัยนั้น มันมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคนเข้ามาเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วย ดังนั้นเวลาองค์กรขยับ คนก็ต้องขยับตามองค์กรด้วยเช่นกัน เพราะว่าถ้าสองส่วนนี้ครับในเรื่องขององค์กรและคนมันไม่ขยับ มันจะทำให้องค์กรไม่สามารถเดินต่อไปในอนาคตได้ และคนที่เป็นปัจจัยในการทำงานในองค์กรก็ไม่สามารถอยู่ต่อ และเดินควบคู่ไปกับองค์กรและเติบโตไปกับองค์กรได้ อันนี้คือในเรื่องขององค์กรนะครับ คราวนี้เรามาดูกันแล้วถ้าเป็นเรื่องของคนล่ะ ถ้าเป็นเรื่องของคนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ การทำงานในยุคก่อนนะครับ เราแบ่ง generation ไว้ 3 gen ชัดเจนนะครับ ระบบสูงสุดเราเรียกว่า Baby Boom นะครับ ก็จะมีผู้บริหารที่อายุมากนะครับ แล้วก็มีระดับ Middle นะครับ Layer รองลงมาที่เป็นระดับ Management นะครับ ที่เป็น VP เป็น GM นะครับ เป็น Manager หรือว่าเป็นผอ.นะครับ เป็นหัวหน้าส่วนงานต่างๆ ที่เป็น Gen X นะครับ ซึ่งเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคนเนี่ย เราเรียกว่า Generation X Power เพราะคน Generation X จะถูกขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกโปรโมทขึ้นมาเป็นผู้บริหารเกือบแทบทุกที่นะครับ เราจะมี manager หรือว่าเป็นหัวหน้าส่วนงานต่างๆนะครับ ที่อายุประมาณ 30 ปลายๆ 30 กลางๆ 30 35 ขึ้นมาเป็น Generation X และท้ายสุดนะครับของตารางขององค์กรก็จะเป็น Generation Y Generation Y ก็จะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงขึ้นมา คราวนี้เนี่ยโลกของการทำงานนะครับ จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยโลกของการทำงานมันไม่ใช่แบบนี้แล้วนะครับ เมื่อก่อนโลกของการทำงานไม่มีคอนฟ lict ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีกระบวนการคิดที่มันไม่ได้เป็นไปแนวทางเดียวกัน นี่คือในเรื่องของคนนะครับ แต่โลกของการทำงานยุคใหม่ในเรื่องของคนมันกลับสวนกับองค์กรตรงที่ว่า พอคนมีการเปลี่ยนแปลงครับ พอคนมีการเปลี่ยนแปลง conflict ในองค์กรเริ่มมีมากขึ้น ถามว่าทำไมเราจะต้องปูพื้นในเรื่องของคนกับองค์กร ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องของ work life integration ก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ เราจะต้องมานั่งแตะในเรื่องของวัฒนธรรมของคนทำงานในองค์กร พฤติกรรมเชิงลึกของคนทำงานในองค์กร เพราะมันเกี่ยวข้องกันครับ มันไม่ได้เป็นแนวคิดที่บอกว่าเฮ้ยนึกอยากจะทำอะไรก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องเชิงลึกในเรื่องของพฤติกรรมการทำงานหรือว่าในทางจิตวิทยาเราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์ทางพฤติกรรมนะครับคราวนี้ในโลกของการทำงานยุคใหม่ มันมีปัญหาขึ้นมาตรงที่ว่า gen มันไม่ได้เป็น 3 gen เหมือนเมื่อก่อนครับ มันเป็น 4 gen และวันนี้เนี่ยมันเป็น 5 gen แล้วด้วยซ้ำนะครับ เราจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่หลายองค์กรเรียก New Gen เรียกยุค Millennium นะครับเรามีเด็ก Gen Y นะครับเกิดขึ้นและเราก็มีเด็ก Gen Z เกิดขึ้น ถามว่าพอมันเป็น Gen Z ขึ้นมาในองค์กรครับอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็ก Gen Y ยังเชื่อฟังนะครับคำสั่งของผู้บริหารที่เป็น Gen X อยู่นะครับเพราะว่าโครงสร้างของการทำงานรุ่นเดิมเนี่ยมันเป็น seniority คือจากบนลงล่าง ในระบบราชการก็ยังใช้โครงสร้างนี้อยู่นะครับแต่ในระบบองค์กรที่เป็นเอกชน โครงสร้างแบบเดิมใช้ไม่ได้ และโครงสร้างใหม่ในองค์กรที่เป็นเอกชนนะครับ มันจะมีโครงสร้างหนึ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็คือว่า คนที่เป็นเด็ก Generation Y นะครับหรือว่าเด็ก New Gen ที่มีความรู้ความสามารถมากๆ จะเริ่มขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน จะเริ่มขึ้นมาเป็นผู้บริหารนะครับเท่ากับผู้บริหารที่อยู่ใน Gen X นั่นหมายความว่าความไม่ตายตัวในการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันที่ผมบอก เพราะฉะนั้นเนี่ย work life ดังนั้นที่ผมบอกคือ work life integration เนี่ยมันถึงเข้ามามีส่วนการเปลี่ยนแปลงปรับโครงสร้างวัฒนธรรมของคนในองค์กรและในที่ทำงานในแผนกของการทำงาน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มขึ้นครับ